1 2 3โอ้โห เร่งขึ้น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับตอนนี้อยู่ที่โค้งบางซื่อนะมารอ ดูรถ RHN นะครับเขาจะวิ่งขึ้นสถานีกลาง ไม่ได้วิ่งทางนี้นะแต่ตรงนี้ซูมไปให้ดูเฉยๆว่ามีเจ้าหน้าที่มานั่งซ่อมรางกัน ช่วงโค้งบางซื่อนะครับ แต่รถเขาจะขึ้นทางนี้ครับ นี่จุดนี้เลย เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นไปนะรถ RHN มาจาก อีสานนะครับหนุ่มอีสานหลงกรุง นี่เป็นพื้นที่ของ โรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับมีรถเก่าๆจอดอยู่ ตั้งกล้องรอเลยนะครับเดี๋ยวรถมาถ่ายไม่ทัน แต่ได้ยินเสียงวิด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 นะเหมือนจะมาแล้ว ได้ยินเสียงราง ค่อยๆเคลื่อนตัวมา ได้ยินแต่เสียงรางมานะครับ อ๋อฝั่งโน้นจะเป็น QSY ขบวน 84 นะครับอันนั้น วิ่งกลับเข้าย่านไป ระหว่างรอนะครับสายสีแดงก็ออกไปแล้ว เส้นบางซื่อรังสิตนะครับ แล้วส่วนข้างล่างก็จะเป็นบางซื่อตลิ่งชัน เป็นขบวนนครวิถีกับธานีรัตยา ตรงนี้ก็ มาแล้วนะครับรถมาแล้วนะครับ RHN มาแล้วขึ้นมาแล้วครับ อัดเต็มที่ดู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 
ฝั่งนี้นะ
1 2 3โอ้โห เร่งเครื่องขึ้นไปแล้วครับ เสียงเร่งเต็มที่เลย 1 2 3 4 5 6 ตู้นะครับ เร่งกัน เสียงเร่งนี่อัดกันเต็มที่เลย 10:35 นาทีขบวนนี้ก็จะออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เดินทางไปอุบลราชธานี
ไปแล้วครับ เรื่อยตามเวลา เดี๋ยวเรามาตามตอนออกกันต่อ
ขณะนี้เวลา 10:36 นาทีนะครับ ได้เวลาของรถ RHN ขบวน 71 นะฮะที่จะออกมาแล้ว เดี๋ยวเรารอคอยกัน
ปลายทางกรุงเทพ
ระหว่างรอขบวน 71 นะครับ ก็มีขบวน 208 สวนทางมา ทำขบวนโดยฮิตาชิ
อิตาชินะฮะ
ขบวนนี้ก็มาจากนครสวรรค์นะครับ
4520นะ
ฮิตาชิ 4520 เมื่อวานทำขบวน 207 ไปนะครับ วันนี้ทำกับขบวน 208
รอให้ QSY เข้าไปก่อน172จะมาเปล่าวะ
มาแล้วนะครับขบวน 71 อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามองขึ้นไปตรงนี้นะฮะ
บังพอดีเลย
71 เป็นรถดีเซลรางนะครับมีรถ หลงมาจากอีสานด้วยครับ RHN รถดีเซลราง RHN มาแล้วครับ
รถด่วนที่71นะ
RHN อยู่ข้างหลังนะครับตอนขึ้นสถานีกลางก็อยู่ข้างหน้า
มาแล้วโอ้โห ขึ้นมาช้านะครับ มาแล้วคุณลุงมาแล้วนี่นะ 4 7 ด่วน71